น ถุงสวยขาด
สวัสดีครับเพื่อนๆ
คิวที่ 60
ที่เข้ามาชมช่องรถพ่วงสายล่องครับ
เข้ารับปูนได้ค่ะ รถรับปูน
อันนี้พูดกลางเลยเด้อ เรียกคิวเด้อเพื่อนๆเพื่อนๆทางภาคอื่นอยากรู้เรื่องด้วยไงคอมเมนต์มาได้ครับได้
66 เข้ารับปูนได้ค่ะ รถรับปูน
จะคนลาวหน่อยนึงเด้อ
ถุงไทยบุตร คิวที่
พูดไทยไม่แข็งแรง
99เข้ารับปูนได้ค่ะ
เห็นไหมไอแล้วพูดไทยไอแล้ว
รถรับปูน
แล้วรอปูนตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว 2 ทุ่มปูนไม่ไหลครับ
ถุงไทยบุตร คิวที่
รถก็เยอะด้วยแล้วปูนไม่ไหลด้วยเพิ่งได้
62เข้ารับปูนได้ค่ะ
จะเที่ยงแล้วมั้งเนี่ย
รถรับปูน
ตั้งแต่2 ทุ่มนะเมื่อคืน
ช้างผงไทยบุตร
นอนอยู่นั่นแหละเอาไปก็ไปนอนอีกทั้งวัน
209เข้ารับปูนได้ค่ะ
ว่าจะขึ้นเขาให้เพื่อนๆดูว่าเพื่อนๆอยากรู้ว่ามันหายหรือไม่หายไอ้ความร้อนเราเน่ะ
รถรับปูน ช้างผงไทยบุตร
เที่ยวที่แล้วเราขึ้นกลางคืนดึกๆมันเย็นอากาศเย็นด้วยวันนั้นฝนตกด้วยมันเลยไม่รู้เรื่อง
211เข้ารับปูนได้ค่ะ
วันนี้แหละมันแดดมันร้อนมันอบอ้าวด้วย
รถรับปูน
หายไม่หายก็รู้วันนี้นะเพื่อนๆ
ช้างผงไทยบุตร คิวที่212
เดี๋ยวรอลูกพี่อาบน้ำอยู่
เข้ารับปูนได้ค่ะ
เดี๋ยวเราไปขึ้นพร้อมกันครับ
รถรับปูน
สาธุสาธุสาธุ ไม่รอดเพื่อนๆไม่รอด อยู่เขาพระใหญ่ครับ คือเก่าเด้อเพื่อนๆเลย ตั้งกลวยแล้ว ร้อนร้อนเพื่อน ยิ่งหนักกว่าเที่ยวนั้นอีก เที่ยวนั้นยังไป ยกหัวอยู่นู่น สันโนน เที่ยวนี้จบเลย กลางเนินเลย <laughs> เปิดไฟมาไฟฉุกเฉินแล้วเพื่อนเอ้ย คุณยูบ่ไหวแล้ว เขาไฟใหญ่เขาไฟใหญ่ นี่ลงปูน TPI เด้อเพื่อนๆนี่ ร้อนร้อนร้อน เดี๋ยวพาไปเพื่อนๆไปดูเกียร์ความร้อน เพื่อน นี่เกียร์แดง มันมาแล้วถ้ามาแล้วไม่หยุดแล้วนี่ เหลือประมาณ300 เมตร คานหลบเพื่อนๆคานหลบ แคบแคบแคบ เสียวไทยเสียวไทย ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ค่อยคานกระดึบกระดึบ อ๋อ รถน้ำมันก็ขึ้นฉลุยเลยเนาะ เขาแซกๆครับเพื่อนๆอันนี้พอไปไหวพอไปไหวตรงนี้ กำลังมากำลังมา อีกยาวอีกยาว เดี๋ยวไปก็จอด มาแล้วมาแล้ว ร้อนร้อนร้อน ไปปัญโยไป ไม่เจ็บก็ตัวท่อของเพื่อน เจหนึ่งเจหนึ่งเจหนึ่ง เจหนึ่งยังเอาไม่อยู่เลยเนี่ยตายแล้วนะ ไม่รอดไม่รอด ข้างหน้าปิดอีกแล้ว คนเล็กบ่ ที่แล้วมันกลางคืน เลยไม่ร้อนแถวนี้ร้อนเลยกลางวัน แดดเลยแหละ เที่ยงพอดี หาอะไรไปแก้ร้อนแล้วมั้งเนี่ย ออกแล้วพี่ขอออกนะ หน้าร้อนแล้วข้างหน้า รถก็ร้อน แค่ร้อน ไป ไป ร้อน ร้อนเลยนะขนาดนั้น
หืมกินใหม่
ร้อนแล้ว
ที่กินใหม่
ร้อนอ่ะ
เครื่องใหม่หรือเปล่า
ล้างแห้งแล้วนะ
บอก
รถเก๋งน้ำแห้งแล้วเนี่ย ดูของเราเนี่ย มาใช้บริการด้วยเด้อ ไม่ไหวแล้วบุญยู <laughs> บุญยูขอแอบด้วย ฝืนกระโปะ พักหน่อยพักหน่อยโอ้ ดูเพื่อนๆ ฮะ ได้ช่องเดียว หม้อปราบเซียน โอ้หม้อซิกแซก เดี๋ยวช่องเดียวเพื่อน เดี๋ยวช่องเดียวไม่กล้าไป ไม่เอาเลยจอดดีกว่าจอดดีกว่า เดี๋ยวโปะ มันเหลือประมาณ500 เมตรจะพ้นเนินเนี้ย ไม่ฝืน เพื่อนจะฝืนนะ ถ้าเกิดว่ามันร้อนจะฝืน ถ้าจอดแล้วอย่าดับเครื่อง สำหรับผมไม่รู้นะเพื่อนเด้อ ปล่อยนั่นแหละค่อยๆขึ้นไปเอา เสียเวลาหน่อยก็แล้วก็ช่างมันดีกว่าจะไปไม่ได้โปะมันก็ยกหัวอย่างเดียวยกเครื่องอย่างเดียวเลยนี่ มันเหลืออีกโนน กลางดง ร้อนร้อนร้อนแดดแดดแดดเพื่อน ตายบุญอยู่ ไม่เป็นไห้ก็เขาเพื่อนเฮ้ย มันเหลือเขาอีกลูกหนึ่งมันสูงกว่านี้อีกหลายเท่า ไอ้ลูกนั้นก็ต้องได้จอดอยู่ดีแหละลูกนั้นน่ะ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว จอดเบิ้ล จอด จอดเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล ความผ่อนขึ้น บอกให้สร้างประเทศพี่ปั๊มเหมือนบาเกียว อาการนี้มันอาการสายพานกับพัดลมกันแหละที่สองอย่าง สายพานย่านเวลาเขาขึ้นเขากดเครื่องมาทำงานเครื่องมันโหลดแห้งทำงานแห้งแต่ว่าพัดลมมันบ่ไป เครื่องมันเลยห่อนแต่ขับรถจอดปุ๊บเบิ้ลเครื่องไปเนี่ย มันเย็นแล้วนะปะ คันว่าเป็นน้ำมองอื่นเนี่ย เอาไว้ว่าสตาร์ทเครื่องขึ้นห่อนอย่างเดียว ใจจะขาดกับรถ ว่ากลางดงครับเพื่อนๆมาอีกแล้วมาอีกแล้ว นะ นั่นลาดที่ห้อง ยืมสายยางเพิ่นสิ เบิ่งมื้อนี้สิได้จอดซื้อได้เพื่อน มาแล้วบ่อยู่แล้วได้น่ะ จอดอีกแล้วเพื่อนๆในช่องเดียวอยู่แล้วนี่ เกือบแตะแล้วนี่เกือบแตะแดงแล้วนี่ไปบ่ได้อีกแล้ว เดี๋ยวเขาสิเบิ้ลให้มันขึ้นมาได้อเพื่อน ขัดปล่อยไปเลยนี่หันบ่แตะหันเบะหันบ่แตะคันเร่งซอยนี่ ขัดปล่อยไปเลยนี่ขีดแดงได้นี่เฮ็ดได้นี่ แล้วเขาจะแตะเอาอุณหภูมิมันพัดลมมันเสมอเสมอให้มันทำงานพร้อมๆกับเครื่องให้มัน smooth กันนะ ให้แตะพัดลม แตะอันใบพัดพัดลมไปครับไปรอบเครื่องให้มัน smooth กันได้ มันจะขึ้นมาได้เด้ เนี่ย นะมันเขียนวัดรอบเขาเหยียบเพื่อน ดูเขียนวัดรอบ เราเหยียบได้เนี่ย เราเหยียบให้พัดลมให้สายพานให้นั่นเนี่ยสายพานเครื่องให้มันทำงาน กับรอบเครื่องให้มัน smooth กันเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมขึ้นมาแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเริ่มขึ้นแล้วเนี่ย ถ้ามันเป็นกับหม้อน้ำเป็นกับเครื่อง จ้างได้ก็ไม่คืนความร้อนจ้างได้ก็ไม่คืน ไป รถเขาไม่ร้อนหรือไงรถตัวเองทำเองร้อน อันนั้นก็ร้อนเหมือนกันเลยเหมือนกันเลย เหมือนกันเลย ตอนนั้นรถน้ำมัน10 ล้อ เขาว่าเขาจอด2 ครั้งแล้วเนี่ยเรา3 ครั้งแล้วเนี่ย น้ำเยอะแยะเลยพัก เนี่ย พอจะหลบเข้ามาร่มหน่อย ก็พึบ พอออกไปแดด โอ้รถเขาไม่ร้อนยังไงไม่รู้ ตัวเองร้อนเอาร้อนเอา ไปแล้ว ไปแล้วคานแล้ว คานไปแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่หนึ่งพิเศษขึ้นเนี่ย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปก่อนเพื่อน ค่อยๆขึ้นไปหนึ่งพิเศษนะเนี่ย ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวฝนตก ฝนตกก็อีกแล้ว ถ้าฝนตกก็อีกแล้วขึ้นไม่ได้อีกแล้วเขาเดียว ให้เขาขึ้นไปก่อน ได้ หนึ่งพิเศษหนึ่งพิเศษ โอเครอดแล้วลูกพี่ นิดนึงอีกนิดนึง
ฝนก็สิตกลงมาแล้ว
จากฮ้อนก็มาฝนตกไปเนี่ยเนาะ เอาวิทย์ฝนตกไปเนี่ย ตอนอยากให้ตกก็ตก ว่าหันฝนตก แป๊บเดียว ลงสองคันห่างกันอยู่ประมาณ200 เมตรเลยล่ะ หกล้อน้อยลงคันหนึ่งเล่นมาแป๊บเดียว คันแล้วน้ำก้นเขาลงอีกวันนี้แม่ ลงซ้อนกันเลยแม่สองคันเล่นลงตัวหน้าตัวตาข้างในให้อันนี้ อีกคนไล่ที่สามคนนี้ก็ได้จะไม่ยังคนนี้ ที่เรานี่ มันเหมือนนี่สำคัญใหม่สำคัญเงาได้นี่ สำคัญมั่นละนี่ถนน เรียนมันลงซื่อๆนี่แหม่ รถไอ้ปิกอัพแม่รถปิกอัพตู้แม่บ้าตู้แม่กับหกล้อตู้เพื่อน นั่น
เอาทางนี้คือมาทางนี้
แบบเดียวกันเลยมาโอ้ยรถตู้เพื่อนอีก
เออ
เอาขั้นหน้ามาหันนี่ต้นน่ะนะ แสดงว่ารถตู้สามคันเลยซ้อนเลยนะ แค่ห่างกันบ่กี่กิโลเลยเนี่ย
มาผู้เดียวใช่
เฝ้าออกมาเฝ้าออกมาประทามันต้องไหนอย่างนี้นี่ นี่สามขั้นรวดได้ไหม
ก็รถตู้ รถตู้ทึบ
รถตู้ทึบ ตอนลงคันแรกหกล้อทึบ มาเนี่ยห่างกันประมาณ200 เมตรแล้วคันเดียวก็แล่นมา ดีๆนั่นละ บ่ได้เฮ็ดอีหยังเด้เขาเจ้าแล่นมาดีเขาเจ้าไปว่ารถหกล้อบรรทุกมื้อนี้เขาเจ้าสูบยางแข็งไว้นะ ป่านนี้ ทุ่มจากว่าเขาเจ้ารถเป่าบัดนี้เขาเจ้าบ่รถออกลักษณะนี้นะ เขาเจ้าแล่นลงไปซื้อไหมแล่นมาดีๆไหมเพราะไม่ผู้ใดตัดหนาบ่ได้บกได้เบรกยังเลยแล่นลงไปส้นต้นไม้ต่ำมาซื่อนี่ นี่ลักษณะเกี่ยวกันหมดเลย รถแต่ตู้มื้อนี้เขาจะเอาตู้บรรทุกไปแล้วนะ แล่นมากกับฝนตกข้ามทางเชียว โอ้ยเห็นว่า เงาเนี่ยแสดงว่า เหตุการณ์นี่สิใหญ่กว่า สามคันนี่
แต่ว่าเด้อรถบรรทุกลง
เออแสดงว่าใหญ่ได้เนี่ยงานใหญ่ งานรถ เพราะว่าสองสามคันน่ะลงไปบ่ได้เกะกะทางไหม <laughs> แสดงว่าลงไปแล้ว มันบิด สามคันน่ะแต่ว่าแสดงว่าอันนี้ลงไปแล้วบ่บิด เครื่องถนนด้วยเนี่ย โอ้ผลก่อนนี่แม่คือ ครับแต่ว่า
ได้
มาแล้วรถฉุกเฉินแสดงว่ามีคนเจ็บพร้อม ต้มกันนี่ ท่งไม้สิแซงมาถอมันแหงแคบมันแหงนั่นโยให้
ไม่รถฉุกเฉินเขาเล่นนั่นล่ะ
โอ้เราก็ นี่แล้ว
ใช่ล่ะ
แซงมาเฮ็ดหยังกันได้เดี๋ยวนี้
เสียงรถฉุกเฉินนี่
มันฉุกเฉินทางผมว่า
มาแล้ว
เฮ็ดความบ่ได้แซงอย่างเดียว ปิดไปเด้อเพื่อนๆขออนุญาตปิดเด้อนี่เด้อ นั่นน่ะ
เออมีคนเจ็บลง
คนเก็บเลยสองคันน่ะรถ
โอ้ยรถลงอีหลีรถบรรทุกลง
นั่น
ข้างซ้าย
เขาน้อยเอ้
กูน่ะ
อยู่เขาน้อยอยู่ไอ้ปากช่องเพื่อน
โอ้กินเลนต้องชิดขวา พ่อชิดขวาเออกินเลนไป
โอ้ฟังนี่บ่
ฝั่งซ้าย
ได้บ่
เปิดไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่ใช่ รถกินซ้าย
ทั้งขวาก็มีแสดงว่าทั้งสอง
ไม่ใช่สองคันหรอชนกัน
ทั้งขวากับขวาซ้ายทั้งซ้ายกับขวาขวาเอาแสดงว่าทั้งสองคัน
มันแสดงว่าเล่นเดียว
นี่แหละ
ปล่อยปล่อยไปได้ทีละเลน
เนี่ยมันเมือนไปเด้มันเป็นนี่ยางนี่มันเข้า คัดเข้าไปดีนี่ มันฝนตกไหมมันพัดอะไร ล่างคาบยางคาบมั่นคาบน้ำมันนี่ยางออกอยู่หน้ามันก็ตก
ใส่ขี้ไก่มาบ่นี่
เออ ใส่ขี้ไก่ได้นี่
แม่ถุง ขาวๆนะ
รถใส่ขี้ไก่ได้นี่รอ
ค่อยๆค่อยๆไปค่อยๆไปถนนเลือด รถมาหลากแล้ว ว่าอันนี้ลงข้างนี้ตีเนี่ย แดนลง
นี่
แดนลงกับสะบัดขึ้นได้เนี่ย รถพ่วงได้เนี่ยรถพ่วง
ว่างอะไรล่ะลูกได้ลูกพ่อได้เนี่ย
นึกว่า สิบล้อ เพิ่นสิลบอีหยังจักอย่างได้นี่เนาะ บ่ได้ลงมักง่ายเด้รถพ่วง
มันเบรกก็หันเลยล่ะเบรก แม่นี่ล่ะลักษณะนี้เดี๋ยวเบิดล่ะแม่ เบรกแม่อยู่ก่อนลูกลูกดันแม่พับ
ข้างล่างเป็นหยังล่ะบัด
เลยบ้านไหน
บางนั้นเป็นหยังบัดนี้
เกต ก็มีการเก็บมีการเอียง
มีเด็กน้อยนำบ่น่ะ โอ้ยซ่อนน้ำรถปิกอัพ
โอ้แสดงว่ามันผสมโล่งกันเลยเป็นความ เอ๊ะโอ้ผู้เฒ่าก็นั่งอยู่ต้นไม้
สองสามสองคัน
เนี่ย
รถเก๋งพร้อม
โอ้ยลุกขึ้นว่าโอ้ทั้งเด็กน้อยทั้งผู้เฒ่า
มันโดนลูกหลงได้นี่เนาะ
เนี่ย
บ่
มา
ที่สิโดนลูกหลงเนาะ โอ้ย นี่ล่ะอุบัติเหตุ
มึงดู อีกน้อยเดียวกับเบิดฝนใช่ไหม อีกพ่อ5 เมตรไหม มันมีอันมาแล้วก็ให้แล้วล่ะบัดนี้ก็เพราะได้เลื่อนได้ยังเนาะ ถึงโคราชครับเพื่อน ทำแล้ว ฝนตกตลอดทางเลยเพื่อนๆอุบัติเหตุตลอดทางเหมือนกัน เป็นไงไม่เป็นอุบัติเหตุเป็น10 คู่แล้ว ตก อยู่หลังแต่สร้างโน่นสูงครับฝนตกแห้งหรือเขาว่า กาแฟดับ ที่ค่อยแล่นเอาแล่นทำเวลาบ่อยดอกฝนตกหมดลงหลายพวดได้แว่เขามา ซึ่งคนกำลังเลิกงานรถกำลังไหลมาหันฝนอะไรแห้งๆซะหรอกก็ได้เขามา เดี๋ยวละไป ไปต่อไปต่อ เมื่อหรือเปล่า
เองในครัว
ใช่ไว้แล้วนะ จัดแจงตัวจัดแจงแถลงไขตัวใช่ป่ะ ถึงอยู่ คำนวณไปเดี๋ยวคนแจง ถึงอยู่หรอกเดี๋ยวคนละเดี๋ยว นิดหน่อยได้ปะ เลข แม่บัวกระท่อมอ๋อดีดปัญญัง ไว้
ปิดไฟเลย
ข้างหมดหรอ ยังพันเศร้าอยู่ เครื่องลิ้นตกแตกตกแตกอยู่ ถึงบ้านไผ่แล้วครับเพื่อนๆ ถึงบ้านไผ่แล้ว อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นครับ ฝนหยุดตกแล้วครับ เข้าเขตขอนแก่นไม่มีเลย ไม่ตกเลย เขตโคราชตกหมด <laughs> เขตไม่ตกแล้ว ยางก็ไม่ได้เคาะ ว่าแต่กลัวเปียก โอ้อะไรเนี่ย จะบอกนะว่า ปูนเราเปียก เปียกน้ำตาลอย่าบอกนะ <laughs> น้ำตาล เปื่อยเปื่อยเปื่อย น้ำตาลเป็นหยดออกมาเลยเป็นน้ำไหลออกมาเลย โอ้ยเป็นยังไงเด้อตรงนี้เด้อ อรุณสวัสดิ์ครับเพื่อนๆเฮา
พี่ส่ง ส่งไป ส่งเหรอเด็ด
ฮอดข้างปูนขอนแก่นแล้วครับ กินกับพวงกาแฟแล้วทรงตัวแล้วเอาคิวสองคิวสอง ขั้นนั้น คิวแรก ขั้นนั้นคิวแรกเดี๋ยว ลองต่อคิวกันไปดีละยังบ่ทันได้งานนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเฮาจะจบคลิปแล้วครับบัดนี้ โอเคเข้ามาจบคลิป บอกเพื่อนๆ คลิปหน้าเจอกันไหมครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับดื่มข้าวเห็นบ่ <laughs> เป็นครั้งปูนขอนแก่นแล้วครับ คลิปนี้จบก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย